สวัสดีครับชาวอินเทอร์เน็ต เป็นเวลากว่า1อาทิตย์แล้วนะครับที่ผมกลับมาทำช่องนี้ต่อ มาทำไมใครอยากดูมึง ยุ่งง่ายเด็กแล้วก็ในช่วงนี้มีหลายอย่างที่เปลี่ยนไปในโลก YouTube นะครับมีหลายอย่างจริงๆซึ่งผมไม่พูดถึงมันหรอกแต่มีอย่างหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยนั่นคือการแลกซับนั่นเองนะฮะเจอบ่อยชิบหายเลยเจอบ่อยจริงกว่าหน้าครอบครัวกูอีกไอ้เวรเอ้ยทุกๆครั้งในการทำคลิปเสร็จของผมจะมีการแชร์คลิปเกิดขึ้นจะแชร์ลงกลุ่มไหนกันแล้วแต่นะฮะ กลุ่มแม้กระทั่งกลุ่มที่เขาบอกว่าห้ามแลกซับนะฮะกดมากูกดโกรธแน่มึงกด report มึงแน่อย่างเงี้ย ไอ้พวกเวรนี่ก็ยังจะไปหาทางไปกระซิบบอกเขาว่าจะแลกอย่างเงี้ยโอ้โหมันแบบความทะเยอทะยานมันสูงจริงๆอ่ะบางคนมันรูปโปรไฟล์มันซ้ำๆเนี่ยก็ add คนเดิมมาแหละ add ใต้มันคนเดิมแหละว่าแลก sub กันนะครับกูเห็นมึง add คนเดิมมา 10-20 รอบเขาไม่ตอบมึงมึงก็ยังไปตอแยเขามึงแบบไอ้พวกนี้มีความเป็น tracking ค่อนข้างสูง <laughs> ตามติดตามเป็นผีเลยชิบหายโคตรเอาไอ้พวกเนี้ย ปวดหัวผมเจอบ่อยเหมือนกันแบบเวลาผมทำคลิปเสร็จอย่างเงี้ยผมไปแชร์แชร์แชร์ ผมไม่ได้อยากจะแลก แม่งก็มาเม้นนั่นแหละแลกเถอะครับแลกเถอะครับนี่แลกกับปุ่ม report กูนี่เอาไปเลยและยิ่งเป็นช่วงหลังๆที่ผมค่อนข้างจะเอาใจใส่กับเรื่องของ scoreboard นะครับเรื่องผลรายงานจาก YouTube ว่าคนดูมันดูกันยาวเท่าไหร่ดูกันติดตามที่คลิปไหนผมค่อนข้างจริงจังนะแล้ว พอเลขบวก sub มันขึ้นน่ะแล้วมันขึ้นเพราะคนมันมาแลกอ่ะไอเราก็ไม่รู้ไงว่าไอ content ที่เราทำอ่ะคนดูมันดูเยอะแค่ไหนไงอยู่ดีมันมากดเพราะว่า แลกมาแลกกลับอย่างเงี้ยเอ้ากูอยากรู้ว่าไอ content ที่กูทำเนี่ยคนดูมันชอบมันเลยติดตามหรือเปล่ากูไม่อยากรู้ว่าเป็นพวกมึงไอเป็นพวกแลก sub แม่งไม่คุ้มเลยเฮียแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยว่า content กูมันน่าติดตามหรือเปล่าไอ้เหี้ยอยู่ดีมีแต่พวกแลก sub มา sub เต็มเลยก็ damn bitch จริงๆผมไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ที่จะมีคนแลก sub กันเยอะกว่าเมื่อก่อนมากๆนะครับยิ่งยุคนี้เป็นยุคที่ YouTube มันปรับกฎใหม่อะไรนู่นนี่นั่นหีแตกเข้ามาเยอะแยะมันยิ่งมีเยอะกว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้มันยังน้อยนะผมมองว่ามันยังน้อยนะผมครั้งหนึ่งผมก็เคยแลก sub เหมือนกันเพราะว่าผมไม่รู้ไงไม่รู้ว่าอะไรมันถูกมันดีคิดว่าแลกไปก็ง่ายดีก็เลยทำแต่ถ้ากูยังเป็นเด็กเห่อมอยไงไอตอนนี้กูโตแล้วเรารู้แล้วไงว่าแลก sub อ่ะมันบางทีก็เอา ID เถื่อนมา sub เราบางที sub มาเดี๋ยวแม่งก็กดออกวันเดียวเดี๋ยวแม่งก็กดออกทำให้เราดีใจอย่างเงี้ยบางทีคนเรามันซื่อมันก็ sub นานๆเลยคนโดนหลอกว่าให้ sub มา sub กลับเนี้ยก็ sub นานเลยจนไม่รู้ว่าเขากดออกหรือเปล่ากดมาอยู่ดีวันต่อมาเขากด unsub ออกเงี้ยและแถมแลก sub เนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะมีอะไรที่สุดกว่านั้นก็คือการแลกชั่วโมงครับผม <laughs> แลกชั่วโมงนี่กูโคตรมันเลยเฮียมึงแบบแลกกันดูคนละ2นาทีคลิปละนาที2นาทีนะครับอย่างงี้ช่วยกันถึง 4,000 ชั่วโมงเย็ดโด คนละ2นาทีเป็นแสนกว่าวิวนะ 2-3 แสนวิวอะถึงจะครบ 4,000 ชั่วโมงอะเท่าที่ผมฟังมาคุณเคยได้ยินการวิวัฒนาการเปล่าบางสิ่งบางอย่างมันสามารถวิวัฒนาการได้ด้วยการแบบเจอเหตุการณ์นั้นซ้ำๆเดิมๆอะ <coughs> เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เหล่าชาวแลกซับนะครับได้ วิวัฒนาการตัวเองขึ้นมาใหม่ก็คือเขารู้ว่าตัวเองกำลังจะถูก เบียดบังโดยกฎบางอย่างของ YouTube นะครับของที่ YouTube น่าจะจัดการกับพวกแลกซับนี่แหละ แล้วอยู่ดีๆมันมีคนจำพวกหนึ่งนะครับไปหาวิธีการเขาเรียกว่าหาช่องโหว่ของหน้าตรงนี้ก็คือ ดูให้ถึงเท่านี้ค่อยกด sub นะไลค์กับ sub จะได้ไม่หาย จะได้ไม่ถูก unsub แบบมันจะได้ไม่ถูก auto cancel โอ้มันอย่างนี้ก็มีเว้ยผมยังไม่รู้เรื่องเลยมัน YouTube มีอย่างนี้ด้วยเหรอว่ามันมี ระบบแบบ cancel ไอ้พวกที่มาแลก sub อย่างนี้ด้วยเหรอวะแบบ กดเข้ามาในคลิป วิสองวิอย่างเงี้ยกด sub กดไลค์เลยแล้วอยู่ดี2วิต่อมาแม่งกดออกเงี้ย YouTube cancel sub cancel ไลค์อย่างนี้ก็มีเหรอวะโอ้เอ้ยถ้าเกิดว่ามันมีจริงแล้ว YouTube ไม่ได้บอกเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้คนที่แม่งแบบรู้วิธีการช่องโหว่ตัวเนี้ยมึงเก่งนะมึงรู้ตัวว่ามึงฉลาดนะแต่มึงเอามาใช้ผิดที่ผิดเวลาเฉย <laughs> ผิดแบบด้วยไอ้สัตว์สุดท้ายเรื่องราวเหล่านี้ก็กลายเป็นเรื่องคุยเล่นขำๆนะครับอย่าไปจริงจังกับสิ่งที่ผมพูดมากผมแค่เอามาบ่นเฉยๆเพราะช่วงนี้ผมเจอบ่อยเหลือเกินไม่แลกแบบมาแลก sub อย่างเงี้ยโอ้โหเจอบ่อยมากไอ้เหี้ยที่มันไอ้ที่แม่งกลายเป็นวัฒนาการน่ะไม่รู้ว่ามันคิดไปเองหรือจริงๆแล้วมันมีคน unsub มันจริงๆอ่ะแต่กูว่าอุปทานหมู่อะมีอยู่จริงเว้ย <laughs> โอเคโอเค ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับผมไม่มากก็น้อยขอบคุณที่ดูมันจนจะจบแล้วนะครับใครที่อยากคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับ YouTube หรือเกี่ยวกับคนทำ content สมัยนี้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ แต่ขอร้องอย่างนึงคืออย่ารุนแรงนะครับผม ถึงชุมชนเราจะเป็นชุมชนที่ค่อนข้างพูดหยาบคาย แต่เราคือ brother อะไร <laughs> โอเคครับขอบคุณมากที่รับชมครับเราปฏิเราติดสวัสดีทุกคนครับผม fuck yeah baby
Donate ค่าขนมก็ด้วยนะไอเวน